สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน ไปดูเบ็ดกันครับ <coughs> ที่ปักไว้ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับ ไม่ได้ทำความสะอาดอีก หญ้าขึ้นเร็วมากครับ เดี๋ยวไปดูเบ็ด ที่เราตกไว้นะครับ ปักเบ็ดไว้เมื่อคืนนี้ครับ อยู่ข้างใต้ <laughs> อยู่ในบ้านนี่แหละบ้านสวนนี่แหละครับ เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลยครับ เมื่อคืนนี้ หยอดน้ำกรดกรีดยางเสร็จก็หยอดน้ำกรด มาตี 3 ตี 4ครับ ดูว่าจะโดนสักตัวไหมครับ เมื่อคืนนี้น้ำเยอะนะครับ นี่น้ำลดแล้ว ดูเบ็ดเราครับ นี่ หลังแรกครับ อยู่บนฟ้าเลยครับ นี่มาโดนรังนี้ครับ ดูตัวนี้ครับนี่โดนแล้วครับนี่ ขาวๆนะใช่แล้วครับนี่ใช่เลยครับ โดนแล้วตัวหนึ่งครับ ใส่ไป5 อัน ปลาขาว ปลาขาวครับนี่ นี่ ได้แล้วครับ นี่ ไส้เดือนใส่โดนครับ นี่ ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้โห สายเบ็ดผม หมุนติ้วๆแล้วครับ มันพันกัน ได้แล้วหนึ่งตัว ได้หนึ่งตัวครับ เดี๋ยวไปดูอีก สองอันนั้น ตัวนี้ อยู่บนฟ้าเลยครับเบ็ด นี่ก็ไม่โดนครับ ใส่ไป5 อัน นี่ก็อยู่บนฟ้าครับ น้ำลงเร็วครับ หลังนั้น ตัวนั้นก็อยู่บนฟ้าครับ ไม่โดนครับไม่โดน หน่อไม้เราขึ้นอยู่นะครับ หน่อไม้เยอะอยู่ หน่อไม้ไร่ ได้ตัวเดียวครับ ไม่ได้แม่ปิ้ง ปิ้งกิน ปิ้งโรยเกลือครับ เดี๋ยวไปปักตัวนั้นไว้ก่อน เดี๋ยวลื่นตกน้ำ โอ้ย เขียดเราเขียด โอ้ ได้ตัวเดียวครับ <coughs> ตัวเดียว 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 แม่ปิ้งก็อิ่มแล้วนี่ <laughs> ได้ตัวเดียวครับ วันนี้ได้ตัวเดียว ตัวเดียวครับ นี่ตัวนี้ครับ เดี๋ยวตัวเดียวนี่แหละ ใส่ไปห้าอัน เดี๋ยวตอนเย็นมาใส่ใหม่ <coughs> เดี๋ยวจะพาทำคลิปปักเบ็ดนะครับ ใส่เบ็ดครับ มื้อแลง มาดูน้ำก่อนว่ามีปลาไหม มีอยู่นะครับ มีอยู่ ปลาแถวนี้มีอยู่ <coughs> มีปลาอยู่นะครับ ไป ขึ้นไปครับ ตัวเดียวนี่แหละ เอาไปปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวสายๆ ค่อยกลับครับ วันนี้วันหยุด กรีดยางครับ ตัวเดียวนี่แหละ ใส่ไปห้าอัน น้ำมันลงก่อนนะครับ กินเหยื่อยังไม่หมดเลยครับ ใส่ไปห้าอันได้ตัวเดียวเนี่ย ถ้าใส่ 10 อันจะได้สองตัว ปล่อยมันนี่ก่อน ลอยนี่ก่อน อ่างน้ำนี่ก่อน เดี๋ยวไปใส่ใหม่ครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็น่าจะตาย ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ได้ไปตัวเดียว เดี๋ยวไปดูกับดักที่บ้านครับ กับดักหนู แล้วก็กับดักปลานะครับ อยู่ที่บ้าน เมื่อวานนี้ไม่ได้ดูครับ อันนี้เดี๋ยวจะปักเบ็ดไว้อยู่นะครับ อันนี้จะปักเบ็ดไว้อยู่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปเด้อครับ ได้ตัวหนึ่ง ได้แล้วตัวหนึ่ง ตอนเช้านะ ใส่เมื่อคืนนี้ประมาณตี 3 กว่าๆ เกือบตี 4 ไม่ได้นอนเลยครับวันนี้ ได้หลับแป๊บหนึ่งก็ตื่นมาก็ 6 โมงครับ ตื่นเร็วครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เข้าสวนแล้วนี้หน้าดำเลยครับ ตากแดดทำงานสวนแล้วครับ ขอบคุณเด้อครับ ไปแล้วครับ